การอธิษฐานตั้งใจ ถ้ากันตั้งใจ ให้มันแน่วแน่ ในการที่จะ ทำพรรษาอยู่ในอาวาสนี้เขตอาวาสนี้ก็ตามเขตกำแพงด้านนี้ด้านนี้ด้านโน้นก็เอาเขต กำแพงบอกเอาทั้งหมดคือไหม
ตรงนั้นตรงหน้าผมเขตติดหน้า
เออ คือว่า
เดี๋ยวเจ้าวัดว่าเลยนะ
โหเพื่อนอยู่ในเขตตรงนี้อยู่ที่ง่ายกว่าที่จริง
ไม่ได้ อธิษฐานเอาใช่ไหม
เอารอบที่เราชื่อมาสุนะหกสิบสี่ไร่นี่ที่เขตนั่นแหละเขตที่เขาปลูกต้นยูคารอบไว้เอาตามเขตนั่นแหละ เป็นเขตอาวาสที่เราจะจำพรรษา การอธิษฐานพรรษา คือ อธิษฐานอิมัสมิง อาวาเส อิมังเตมาสังวัตังอุเปมิ อุเปมิ อิมัสมิง ป่ากล้วยเลย เอาละเมื่ออธิษฐาน สามจบ ด้วยความฝังจิตฝังใจของเขาว่า ใน ไตรมาสสามเดือนนี้ เราก็จะจำพรรษาอยู่ในอาวาสนี้ถ้าไม่มีเหตุจำเป็น ก็ บ่ออกไปจากอาวาสนี้ วนไปนอนข้างคืนข้างอื่น ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ไปได้ ภายในเจ็ดวันเราไม่มีเหตุจำเป็นออกไป ก็ขาดพรรษาเพราะฉะนั้นเห็นว่า ไปพ้นเขตอาวาสไปนอนอยู่ข้างนอกครับ ได้เอารุ่นมือไม้กลับเข้ามา เนี่ย ราตรีเดียวก็ขาดพรรษาแต่นั่นเอากันตั้งใจ ปฏิบัติ จนให้มันสมกับความที่เราบวชเข้ามาเพื่อละเพื่อถอน จิตของเฮา ว่ามันว่าอยู่ตั้งแต่กายนี่คือ ใจของเฮาก็อยู่ในอาวาสนี่แหละอืมใจของเฮาตายอยู่ในวงล้อมของอาวาสนี่ในเขตนี่ใจ ก็ให้มันเข้ามาอยู่ในกาย นี่อย่าให้มันทะเลสลายไปทางอื่นพิจารณาอยู่ในกายเจ้าของนี่ พิจารณามันเห็นตามความเป็นจริงของมันว่ามันแก่มันเจ็บมันตาย ตามความเป็นจริงของมันว่ามันบ่แม่นเฮา ว่ามันเป็นของของเฮาพระพุทธเจ้าเป็นว่าเป็นอนัตตา นี่แหละอย่าไปยึดมันถือมัน มัน ว่ามันเออนั่นแหละมันจะเป็นจังไดก็เรื่องของมัน การพิจารณาเจริญกรรมฐาน พิจารณามันเห็นเป็นของ สกปรกโสโครกของ น่ารังเกียจอืม น่าเบื่อหน่าย เราไปหากำหนัด ยินดีจะไปหลงว่ามันสวยมันงาม ธรรมดาคนพิจารณาตามความเป็นจริงของมันมันเป็นอย่างนั้น จึงว่ากรรมฐาน สัจจะ ปัญจกะกรรมฐาน เป็นยกผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกม้าม อืม กันถือว่าครับกรรมฐานหาที่เฮาเห็นอยู่ภายนอก คือผมขนเล็บฟันหนัง เกสาโลมานะขา ทันตาตะโจน เกสาคือผมโลมาคือขนนะขาคือเล็บฟันตาคือฟันตะโจคือหนัง พิจารณากลับไปกลับมาอุปชาคุณสอน อย่าไป เห็นแนวอื่นสำคัญกว่า การพิจารณากรรมฐานของเจ้าของ เห็นงานอื่น ยิ่งกว่างานการเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา เนี่ย งานอื่นเขาก็เช็ด จิตวัดยานได้ขาด ปัดกวาด ล้านอาวาส ดอกถนนไปหันไปนี่เกิน ไปมาหากัน หาเพื่อทั้งเดินจงกรมจงกรม เดินจงกรมภาวนาที่เอาแต่แกไปคุยกันจะไปหาเล่นแนวอื่นไปนั่งภาวนา ตัวเอาก็เดินเมื่อย นั่ง นั่งเมื่อยแล้วก็เดิน เอาอยู่หันไปจนจิตมันสงบตัว พยายามเฮ็ดให้มันได้เฮ็ดให้มันเป็นเฮ็ดให้มันเห็นเกิดขึ้น มันจึงจะบ่เสียชาติเขาเกิดมามันได้สัมผัส มันดื่มรสพระธรรม ใช่ไหม อืม คำคำสอนของพระพุทธเจ้าจิตของเราเข้าสู่ความสงบเยือกเย็นเป็นเอกคตามีสุขเกิดปีติขึ้น ว่า ไม่จะไป มองออกไปข้างนอก เห็นดีข้างนอก หลงไปตามกิเลสตัณหาเขาอยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ ตัว ให้เฮาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายเลยมันหลอกอยู่ หลอกให้เป็น รักอันนั้นมันไปพอใจอันนี้ไปยินดีอันนั้นไปยินดีอันนี้อยู่นี่ ไปว่าอันนั้นสวยอันนี้งาม ผู้นั้นสวยผู้นี้งาม ผู้นั้นสวย ผู้นี้หล่อ หารักใคร่ชอบใจอ๋อ อะไรแล้ว คือกิเลสตัณหามันเผามันหลอกมันจะพาให้มาเกิด อีกเกิดแล้วก็แก่ แก่มันเป็นของดีเมื่อใดล่ะเจ็บ อืม ญาติความเจ็บไข้ก็เต็มอยู่นี่เราก็ตาย อ่าพิจารณาเบิ่งตัวจะเอาอหย่างกับมันอยู่นี่มันเฮาบ่ รีบเร่งทำความเพียรเพื่อ <coughs> มาใส่ให้มันเดินจงกรมใส่มันนั่งสมาธินั่งใส่ภาวนา นี่แหละมันจะอยู่เสียประโยชน์กับเฮาเลี้ยงมันไว้ซื่อๆเลี้ยงไว้ให้มันแก่มันเจ็บมันตายถิ่มซื่อๆมันบ่ได้ประโยชน์อหย่างนั้น ถ้ากัน พิจารณาเอา ปล่อยให้วันขึ้นล่วงไปล่วงไปโดยที่ว่าเราบ่ได้ มีสติควบคุมจิตใจของเฮา อยู่กับธรรม เบิ่งใจ มันเกิดราคะขึ้นมาก็พิจารณายกธรรมะขึ้นมาพิจารณายกกรรมฐานขึ้นมามันจะมากำหนัดยินดีหยัง อืมเกิดพอใจอีหยัง ในรูปอันนี้อืมพอใจอีหยังในความคิดอันนี้อืมความคิดคือสังขารสังขารของใจมันคิดมันนึกไป สังขารมันก็บ่เที่ยงมันจะไปเชื่อเชื่อ สังขาร อืม ไปอยู่กับความบ่เที่ยงน่ะบ่อืม อยู่กับความบ่เที่ยงก็ มันก็อยู่กับของตาย ก็ไปหักมักอีหยัง ไปพอใจอีหยังไปยินดีอีหยังก็เกิด รักใคร่ชอบใจก็เกิดกำหนัด ยินดีอีหยังก็ของตาย พิจารณา แก้ไขเจ้าของตัวมันเกิดราคะความกำหนัดขึ้นมา แต่มันเอามันบ่ ได้เด้ มันมาหนักเขาก็ต้องเอาหนักใส่มันตัว เอามา ชำแหละเบิ่งตัว มันสิมันว่ามันสวยมันงาม นะ มันไปยินดีพอใจ เอามาชำแหละเบิ่ง เอามาปาดเบิ่งเอามาเผือเบิ่งเอามาถลอกเบิ่งตัวอืม นะ แล้วอืมไป ยินดี จะเบิ่งจะ กกขาเขาอยู่เบิ่งจะ มอง ออกมาบ่ที อืมโอ้ยพอใจหลาย เอาให้เขามาตีหุบหน้าร่องมึง ดมร่องเบิ่งบัน มันจะเป็นยังไง เหี่ยวมันหาดออกมาหันเด้ออยู่ใกล้ๆกันก็หูขี่ขี่ก็ ออกมาใกล้ๆกันนั่นละ นี่ ว่าเป็นตนายินดีกำนัดยินดีอีหยังจังน้อยหรือเย็น เออไปเบิ่ง นะครับว่าท่านก็พิจารณาว่ามันเหี่ยวออกมาหัน เหี่ยวมันเหม็นหรือมันหอมว่าซั่น ตอนมันพอ เข้าใจว่าเหี่ยวเหม็นหรือว่าหอมมันสงสัยเอาตกเหี่ยวตกของมาดมเบิ่ง เหี่ยวไผก็คือกันนั่นละ เหี่ยวโตกับเหี่ยวเขาอันเดียวกันนั่นละ นะ ที่ไป กำนัดยินดีอีหยัง กับน้ำมูดน้ำคูดกับอสุภะโสโครกนี่ นี่ เราจะปล่อยให้มัน คิดมันปรุงเผาเจ้าของ ให้มันทันมันตัวสติเฮาก็ตั้ง มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งขึ้นมาสติไปทัน มัน ในสติเขาตั้งได้ดี ได้แล้ว พอเราระลึกได้แล้วโอ้คิดไปในเรื่องกามราคะตัวนี้ อืม มันจะคิดไป ยินดีพอใจเอาไปยังก็กามราคะทำนี่วะ อืม เกิดมาเราจะพบจะชาตินี่อยู่ชาตินี้มันก็เป็นทุกข์เพราะความเจ็บอืมทุกข์เพราะหาอยากหากินทุกข์เพราะ หนาวเพราะร้อนอยู่นี่ทุกข์เพราะเจ็บแข้งเจ็บขาอยู่นี่ทุกข์เพราะหิวทุกข์เพราะกระหายอยู่นี่เออ นี่แหละ ทุกข์เดี๋ยวก็ได้ยืนเดี๋ยวก็ได้เดินเดี๋ยวก็ได้นั่งก็ได้นอนอยู่นี่นอนทุกข์ เปลี่ยนให้มันอยู่เรื่อยอืมนี่แหละ แต่ย้อนเกิดมาตัวยังสิไปยินดีในความเกิดอีกอยู่บ่ สอนเจ้าของ ตัว เอาเวลา สอนเจ้าของให้มันมากกว่าเวลาคิดแนวอื่น เบิ่ง ความคิดเจ้าของ สตินี่ตั้งเข้าไป ดูความคิดของเจ้าของจะสอนเจ้าของอยู่เรื่อย ยกธรรมะ อืมอันนี้จังความบ่เที่ยงมันสิมาอยู่กับของบ่เที่ยงนี่บ่นี่เออมันสิแตกดับเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเมื่อไรมันจักบ่นี่ว่า มันสิมา หลงเพลิดเพลินอยู่กับว่าเจ้าของเป็นนุ่มเป็นแน่นอยู่นี่บ่ ฮะบ่บ่บ่เห็นบ่คนแก่ คนแก่ ก็อันเดียวกันนั่นตัวนี่ว่ามีขามีแขนมี หนังมีเนื้อมีเอ็นมีกระดูกคือกันนั่น แต่ถ้าคนแก่คนเฮ็ดจังได๋ไปยากมายากงกงกเงกๆอยู่ อืมผู้เขาเจ้า เฒ่ามาเขาเจ้า ป่วย โรคมันรุมเร้าเข้ามาเลยเฮาก็เห็นอยู่หั่น เฮาก็คือกันนั่นแหล้วเฮาสิมาเพิดมาเพิดอิหยังอยู่ กับสิ่งเหล่านี้ ทำไมจึงบ่รีบเร่ง ให้มันได้ให้มันถึงให้มันพ้นไป ให้มันว่างได้ ตามสภาพความเป็นจริงมัน จิต กับกายให้มันอยู่คนละอันตัว อืมให้มันพ้นไปจากทุกข์ทุกข์แต่มันอยู่เพราะทุกข์ใจแต่มันอยู่เพราะใจที่ นะ เออทุกข์เข้าอยู่กับกันอยู่มันก็เป็นทุกข์ที่นี่แล้ว นั่นแหละ เขาเรื่องของความภาคความเพียร ที่เขากัน เลยเพื่อไปเพื่อน เรื่องบันเทิงเป็นแนวอื่น แล้วกันตั้งใจ กอบความภาคความเพียรเขาเพื่อที่มันขาดเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ก็อย่าให้ขาด เอา คือว่าพระสวดมนต์ตั้งแต่วันพระวัน แต่คำที่หาคำบอกหรือจะเอาคู่มือ ตกลงกัน หรือเอาคู่มือ ถ้าพระไม่ทำวัดคู่มือก็ได้ เวลา แล้วจากคิดวัดของนำตรงท่าแล้วเดี๋ยวไล่คุณทำวัด พระ น้ำมันเจ้าก็หาตื่นแต่เช้า ลงมาไหว้พระทำวัดเช้า ตัวอืม ทำวัดอยู่ผู้เดียวเฮ็ดบ่ล่ะอืมผู้คนอยู่ผู้เดียวคนเฮ็ด ของคนอยู่เด้ เจ้าของบวชใหม่ก็ต้องเร่งเอา อืม มันมีเวลาหน่อยสู่คนนั่นล่ะชีวิตมันบ่แน่นอนเลย มันไม่แน่นอน มันบ่ได้บอกเขาเลยว่าเขาจะตาย อีก ฮอด เจ็ดสิบปีแปดสิบปีจนค่อยตายมันบ่แม่นสิบ่ได้จังซั่นสู่คนเลย อืมบ่เบิ่งบอกเขาตายให้เห็นอยู่ อืมบวชเป็นพระมาได้เจ็ดแปดมื้อก็ตายก็มีใช่อยู่เลยอืมส่วนคนบวชอายุศาสนาบ่บวชพระคนก็ตาย พอดีบวชเป็นเณร เป็นเณรก็เพราะรู้ เพราะถูเพราะไถ นั่นแหละ วาสนาของคนเฮามีวาสนาหลายแล้ว บุญเฮาหลายเฮาเดี๋ยวมาเป็นพระโดยสมบูรณ์คือพระสมมุติสมมุติคือมาเป็นพระโดยสมบูรณ์แล้ว บาดนี้เฮามา บำเพ็ญภาวนาทำจิตของเฮาให้มันพ้นไปจากกิเลสตัณหา มันจึงสิเป็นพระสมบูรณ์ อืมอันนี้เฮาเป็นพระสมมุติมาโดยสมบูรณ์ พระอุปัชฌายะคณะสงฆ์ทั้งหลาย ได้ร่วมกันเป็นสักขีพยาน ให้เฮามาเป็นพระ โดยสมมุติ สมมุติพระ สมมุติขึ้นมาเป็นพระ มานี่ บ่แม่นพระสมมุตินี่ท่านพระแท้ ก็คือพระ ละกิเลส ตัณหาราคะโทสะโมหะออกได้อันนั้นเป็นพระแท้คนว่า อืม วนพระสมมุติวนพระปลอมอยู่คือ บ่แท้หากว่าปลอมลงไปเครียดให้เขาบ่แม่นเด้ตัวบำเพ็ญ บ่ทันได้บ่ทันถึงอืมความเป็นพระอันแท้จริง กิเลสตัณหายังเผาเจ้าของอยู่ ไฟราคะ อืม ฮ้อนเพราะ ความกำหนัดยินดีมันเกิดขึ้นมาภายในจิตในใจยังเผาใจให้มันฮ้อนอยู่เพิ่นเรียกว่าไฟราคะ อืม เบิ่งใจเจ้าของอยู่ว่ามันถูกเผาด้วย ความกำหนัดยินดีนั่นล่ะอืมเขายังถูกเผาอยู่ ใจมันก็ใหม่มันก็เจียมเข้าไปมันเป็นตะเบิงอย่างหน่อยมันก็ดำเขาคือทานหนึ่งตัว มันถูกใหม่บ่เศร้า ท่านเขาชำระมันออกไปชำระบ่ให้ออกไปบ่ให้ เอ่อความกำหนัดยินดีมา เผาจิตเผาใจ มันก็ค่อย ใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นหนึ่งตัว ถึงมันเผาบ่เศร้าแล้วก็ดำปีปีเขาคือท่านนี่แล้ว ใจดำบัดอืม ดำเพราะผูกถูก อืมความกำหนัดยินดีเผา ดำเพราะ ความโมโหโทโสความหงุดหงิดฟุ้งซ่านมันเผามันก็ฮ้อน นั่นแหละใจมันก็ดำแล้วอืม ดำเพราะ โมหะ ความหลงความบ่รู้ เผาแผดเผาจิตใจดำ นะนี่แหละ มันจะปล่อยให้มันเผาให้ใจเฮามันดำเหมือนกับ ถ่านไฟ เฮ็ดหยังใจเฮาแท้ๆเฮาเฮ็ดให้มันเป็นของประเสริฐเฮ็ดให้มันเป็นแก้ว ใสขึ้นมาก็ได้ตัว เพราะว่าเฮา กำจัดออกไป บ่ให้ ไฟ ความกำหนัดยินดีเผา ไม่ให้ไฟ เอ่อความ โมโหโทโสความหงุดหงิดฟุ้งซ่าน ต่างๆมันเผาความไม่รู้ความหลง ว่าอันนั้นก็เป็นของกูอันนี้ก็ของกู หลงไปหมดเออฉี่ก็ยังว่าของเจ้าของอยู่ ฉี่กูเพิ่นว่าว่าฉี่ออกมาก็ได้ เหนือ แล้วมันหลงบ่หลงอ่ะหลงคักขนาดเลย ความหลงของใจ เสร็จแล้วอันไหนอยู่ในหนีแม่นของโตหมด หลงหลงของท่านได้ยิน เออ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่หลง ว่าเป็นของเจ้าของ นั่นแหละตอนนี้ก็เผาเจ้าของแล้วนี่ เผาไปเผามามันก็ไหม้ เกี่ยมเข้าไปเป็นถ่านดำ นั่นแหละ มันเป็นของดีเมื่อไหร่ล่ะเออ ท่าน ไม่มาเป็นถ่านมันพอเดี๋ยวเอามาใช้ประโยชน์ได้อยู่เด้ มันใจมัน ถูกกิเลส ตัณหาความกำหนัดยินดีเผานี่มาเป็นถ่านนี่มันบ่ได้ประโยชน์อย่างไหน นี่แต่มันที่มืด ไปเรื่อยๆเนี่ยปกปิดมืดไปเรื่อยมืดเข้าไปมืดเข้าไป มองบ่เห็น มองไม่เห็นดีเห็นชั่วอะไรแล้วมองบ่เห็นบาปเห็นบุญละทีนี้มืดเมื่อมันมืด ถูกคุ้มขังนะวัน ก็ใช่ไม่ได้แล้ว ทำให้มันประเสริฐมันก็ประเสริฐ ให้เป็นใจวิเศษมันก็วิเศษขึ้นมา ถ้าหากมันบริสุทธิ์ ปราศจากความโมโหโทโสความกำหนัด ความออกไปนั่นนั่นแหละเพิ่นเรียกว่าใจบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์กับความสกปรกต่างกันตัวเหมือนกันกับของเฮาเครื่องใช้ของสอยของเฮามันสกปรกมันก็บ่น่าใช้ ผู้ใดเห็นก็บ่ ไม่อยากดูอืม ใจถ้าปล่อยให้มันสกปรกไผเพิ่นสิอยากเบิ่งสกปรกโสโครกอืม แหละชำระออกไปให้มันสะอาด ให้จิตผ่องแผ้วเพิ่นว่า ชำระใจ ชำระจิตให้สะอาดชำระจิตให้มัน ผ่องแผ้ว ชำระออกชำระสิ่งเหล่านี้แหละชำระกิเลสตัณหานี่แหละออกไป ชำระความกำหนัดยินดี ชำระความหงุดหงิดออกไป นั่นแหละเป็นว่าใจก็ผ่องแผ้ว ใจคุณมั่วอยู่ เอาอยู่น้ำกับของคุณ ของมั่วนี่มันสิมองเห็นอันใด ธรรมชาติของใจ มันใสของมันอยู่แล้ว ที่มันเศร้าหมองมันก็เพราะกิเลสเหมือนใจ มันเป็นประภัสสรังจิตตังใจมันผ่องใสอยู่แล้ว ที่มันเศร้าหมอง มันก็เพราะกิเลสเขามาเคลือบ กิเลสเขามาครอบงำ เหมือนกันกับกระจกใสของมันอยู่สั้นเออบานี้ขี้ฝุ่นมาเกาะอะไรอะไรบางสกปรกโสโครกมาเกาะ กระจกมันก็ ทำให้ ขุ่นมั่วไปได้ นั่นแหละเอา มันเช็ดมันถูมันก็ใส สะอาดที่จังสั้น นั่นแหละใสสะอาดก็ต้องเห็นสิ่งต่างๆนั่นแหละ ใจของเราเหมือนกันนั่นแหละเราจะปล่อยให้ ความเศร้าหมองมันมา เคลือบใจของเราอยู่นี่มันก็บ่ได้แหละมันบ่เกิดสติบ่เกิดสมาธิบ่เกิดปัญญาแล้วก็เล็งเอา เล็งเขา ในพรรษา เล็งเขา นี่แหละทำบิณฑบาตออกบิณฑบาต รับอาหารนอกวัด ถือธุดงค์เข้าวัดเราสิถือธุดงค์ตั้งอธิษฐานอันใดเด้ บิณฑบาตเป็นวัด เดินจงกรมนั่งสมาธิเป็น ประจำบ่ขาดตั้งสัจจะอธิษฐานผูกมัดเวลาเวลานี้ที่เดินจงกรมเวลานี้ นั่งสมาธิ นะ แต่เราบวชใหม่ๆเราควบคุมเจ้าของบ่เป็นธรรมดาเด้ จึงอยู่ได้มาขนาดนี้ กลางคืน บ่นอน โหดนอน กลางวัน ฉันยังหันแล้ว เอาบ่แต่ก่อนได้ยินเสียงเพี้ยนตลอด พระเจ้าตีเพี้ยนกองเพี้ยนดัง พอบ่ได้ยินเสียงกองเพี้ยนบ่ขึ้นกุฏิ ไปเดินจงกรม ออกจากศาลาเฮ็ดจิตวัดกวดวัดถูศาลาแล้วเรียบร้อยเนียน อัฐบริขารแล้วเดินจงกรมบ่ได้เอาอัฐบาตรเอาไว้นอกบ่เข้าไป มันอยู่ใกล้มองพักเดี๋ยวมันติดไปพักตั้งไว้ทั้งนอกเข่าทางจงกรมต่อ เอาจังสันเด้ทุกวันทุกวัน เข้าไป นั่งภาวนาหอดเวลา ปัดกวดออกมาปัดมากวดสั่นแหละไม่ได้ขาดเดินกลางคืนเดิน จงกรม บางคืนก็เดินตั้งแต่หัวค่ำจนหอดแจ้ง เดินมันจนตลอดแจ้งคุณแล้วเอาผ้าทั้งผ้าไปไว้พร้อม นั่ง เดินดน นั่งก็ได้ดน เดินได้นานนั่งก็ได้นาน แล้วก็มานั่งภาวนา พยายาม เดินก็ชำระกิเลส นั่งก็ชำระกิเลส เฮ็ดหยังทำหยังเบิ่งใจเจ้าของด้วยความมีสติ ไปให้เพลิดเพลินไปตาม อารมณ์ปล่อยให้ ความอยากมันมาครอบงำปล่อยให้ความโกรธมันมาครอบงำบ่ได้ ปล่อยให้ความหลงมันมาครอบงำบ่ได้ เบิ่งใจมันจะคิดหยังมา สติก็รู้เท่าทัน ปรุงไปเรื่องที่ล่วงมาแล้วก็รู้เท่าทันมัน เดี๋ยวเรื่องนั่นเรื่องนี้เขามาชักชวนให้ปรุงไปเขาก็รู้เท่าทันมันแก้ไขมันไว้ ห้ามมันไว้ ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาตัว เอาจริงเอาจังสั้นดิกับใจเจ้าของ แต่ละคนแต่ละคน มันบ่เอาจริงเอาจังแต่มันบ่ทันมันเด้ พอมันตกอยู่ใต้อำนาจของความ หลงมาจากว่าจีภพจีชาติแล้ว อืม ก็จะดึงออกจากกันได้ โอ้โห บ่เห็นโทษเห็นภัยมันบอกพวกเขา เรายังไม่เห็นโทษเห็นภัยมัน ในการที่มันเป็นหลง อยู่กับภายนอก มันจะมาหลอกให้เรา มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกนี่ ยังบ่เบื่อบ่นายหรือ ยกขึ้นมาสอนเจ้าของมันตัวนั่นแหละ นั่นแหละเพราะกันเล็งเอาหันยังหันพิจารณาพิจารณาเห็นเป็นอสุภะจะไปเพลิดไปเพลินจะไปอร็ดอร่อย ความกำหนัดยินดีในอาหารหมู่นั้นมันก็เป็น ทางของกิเลสตัณหาทั้งนั้นแหละ ไปเสือกับลิ้นเสือกับรสไปหลงตามรส หลงในรสอาหารเนาะ หาถึงแต่แนวแสบๆให้มันเห็นว่าแต่ถ้าเดินจงกรมแล้ว บ่เฮ็ดจักเถื่อเหลือเอาถึงแต่แนวแสบๆมาเลี้ยงไว้ให้มันตายถิ่มซื่อๆมันจะได้เรื่องอีหยัง มันหลงอย่างนั้นแล้ว หลงอะไรก็หาอะไรอร่อยอ่าถึงแต่แนวมันยันถึงแต่มันเงยมันหิวยันถึงแต่มันตาย เหลือ เลี้ยงไว้ดีปานใดมันก็บ่ฟัง ความตาย เขาอาหารดีปานใดก็มาฟังถึงเวลามันสิตายแล้ว ถึงเวลามันสิแก่แล้วเฮ้ยเขาอาหารดีๆมาบำรุงมา มาบำเรอมัน ถึงเวลาแก่มันก็ยังแก่ มางกงกงกงงงงงกเงินเงินอยู่นั่นแหละ ความแก่เขามาครอบงำ มันได้อีหยังมันสิฟังเมื่อใดล่ะ มันบ่ได้ฟังกับอาหารอร่อยอร่อยเด้ เออ นี่ก็ไปเชื่อแต่แต่กิเลสตัณหา หลงไปแค่นั้นได้ยังนี่ ใจนั่น ใจมันละลงเทิงเพิ่งข่วงอยู่ทั้งนอกมันบ่เข้ามาหาเจ้าของจะค้นได้ยังนี่ ว้าในเรื่อง ตั้งสติไปเพลิดไปเพลินอยู่กับ อีหยังก็กับลูก กำหนัดยินดีกับมันทำไมลูก เราไปยินดีกับลูกมันก็เท่ากันกับว่าเราไปกำหนัดยินดีของแก่ของเจ็บของตายนี้ มันดี เร็วหรือ ไปกำหนัดยินดีในของแก่ของเจ็บของตาย นั่นแหละเสียงคือกันนั่นแหละมันก็เกิดจากสัมผัสนี่แหละ พอใจยินดีในเสียง พอใจในยินดี ในรส ในสัมผัสในกลิ่น พอใจยินดีหลาย เออ นั่นแหละ มันก็แค่สัมผัสเท่านั้นแหละอืมไปไปสงสัยมัน ทำไม มันก็แค่สัมผัสสัมผัสถูกต้องแค่นั้นแหละ ความกำหนัดยินดีไปเกิดขึ้นอยากสัมผัสถูกต้อง มันก็คือกันนั่นแหละ เออเขาเสพเขาสมกันเขาก็หนังสัมผัสหนัง ไปหลงเฉยๆ เออไปหลงซื่อๆนี่แหละเออ ไปแสบน้ำลายเจ้าของซื่อๆนี่แหละ มันอะไรน้ำลายเจ้าของ ลองดูรับ ประทานอาหารนี่ถ้าบ่มีน้ำลายมันถึง รู้จักรสบ่ นั่นนั่นน้ำลายออกมามันก็เลยแสบ มันก็เลยอะไร หลงอยู่กับหันละบัดนี้ เออไปหลงน้ำลายตัวเอง มันไม่ได้เรื่องได้เยอะนี่พวกนี้ ไปหลงน้ำลายเจ้าของ นะเอาละน้ำลายเจ้าของ นะเอาละน้ำลายเจ้าของ